ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีลองดี สถานีที่จะพาคุณไปลองดีกับความหรูหราที่อาจต้องแลกมาด้วยลมหายใจ ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านออกจากฝั่ง มุ่งหน้าสู่ท้องทะเลอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ ไปสัมผัสชีวิตดีๆ บนเรือยอชต์ลำหรู ที่ซึ่งแชมเปญเย็นเฉียบ และแสงแดดอุ่นๆ รอคอยคุณอยู่ แต่จงระวัง เมื่อความมืดเข้าปกคลุมผืนน้ำ และคุณอยู่ห่างไกลจากความช่วยเหลือ เสียงคลื่นที่ซัดสาดข้างกราบเรือ อาจไม่ได้มีแค่เสียงของธรรมชาติ แต่อาจเป็นเสียงคร่ำครวญของผู้โดยสารที่ไม่ได้รับเชิญ และพวกเขากำลังหิวกระหาย หรี่ไฟในห้องให้มืดสนิท ปล่อยใจให้ลอยไปกับเกลียวคลื่น แล้วมาลองดีไปพร้อมกับเราในเรื่อง มฤตยูสีคราม เที่ยวบินสุดท้ายของเรือ ดิโอเชียนิก กวิน นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงผู้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย เขาหลงใหลในความเร็วและความหรูหรา กวินตัดสินใจให้รางวัลชิ้นใหญ่กับตัวเอง ด้วยการซื้อเรือยอชต์มือสองสภาพนางฟ้า ขนาด 60 ฟุต ที่มีชื่อว่า The Oceanic The Oceanic ราคานี้จริงเหรอครับ ถูกกว่าท้องตลาดเกือบครึ่งเลยนะ กวินถามนายหน้าด้วยความแปลกใจปนดีใจ นายหน้ายิ้มเจื่อนๆก่อนตอบเลี่ยงๆว่า เจ้าของเดิมเขาร้อนเงินนะครับ อยากรีบปล่อย คุณกวินโชคดีมากนะครับที่ได้ลำนี้ไป กวินไม่รอช้า รีบเซ็นสัญญาซื้อขายทันที เขาชวนรินลดา นางแบบสาวสุดสวย ให้ไปประเดิมทริปแรกด้วยกัน เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 3 ปี โดยว่าจ้างนักคม กัปตันเรือมาประสบการณ์ผู้เงียบขรึม ให้มาเป็นผู้ควบคุมเรือในทริปนี้ วันที่ออกเดินทาง ท้องฟ้าแจ่มใส น้ำทะเลสีครามสวยงามราวกับภาพวาด ดิโอเชียนิกแล่นตัดคลื่นออกไปอย่างสง่างาม กวินและรินลดาจิบไวน์อยู่บนดาดฟ้าเรืออย่างมีความสุข เรือสวยมากเลยครับกวิน แต่รินว่ากลิ่นในห้องนอน master มันแปลกๆนะคะ เหมือนกลิ่นน้ำทะเลขังผสมกับกลิ่นดอกไม้เน่าๆยังไงไม่รู้ คิดมากนะที่รัก เรือมันจอดไว้นานอาจจะเหม็นอับบ้าง เดี๋ยวให้ลมโกรกก็หายแล้ว กวินตอบอย่างไม่ใส่ใจ ตกบ่าย เรือแล่นมาไกลจนมองไม่เห็นฝั่งนคมจอดเรือลอยลำอยู่กลางทะเลลึก เพื่อให้ทั้งคู่ได้ลงเล่นน้ำและชมพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศโรแมนติกสุดขีด จนกระทั่งตะวันลับขอบฟ้า ความมืดมิดเข้าปกคลุมท้องทะเลอย่างรวดเร็ว ขณะที่รินลดากำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำของห้อง master เธอได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากท่อระบายน้ำ กึก กึก บุ๋ม บุ๋ม เหมือนมีอะไรบางอย่างพยายามดันขึ้นมาจากข้างล่าง รินลดารีบปิดน้ำแล้วเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นเงียบไป แต่เมื่อเธอก้มลงมองที่พื้นห้องน้ำที่เปียกแฉะ เธอเห็นรอยเท้าสีดำเล็กๆ เหมือนรอยเท้าเด็ก เดินย่ำจากโซนเปียกออกไปทางประตูห้องนอน ทั้งที่เธออยู่คนเดียวในห้อง กวิน คุณแกล้งรินเหรอ รินลดารีบพันผ้าเช็ดตัววิ่งออกมา แต่พบเพียงความว่างเปล่า และประตูห้องนอนที่ล็อกไว้จากด้านใน คืนนั้น กวินจัดดินเนอร์ใต้แสงเทียนบนดาดฟ้าเรือ แต่บรรยากาศเริ่มอึมครึม ณคมมีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลา แกเอาแต่จ้องมองไปที่มาตรอดความลึกและเรดาร์ คุณกวินครับ ผมว่าเราควรย้ายจุดจอดเรือ ณคมเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ แถวนี้มันไม่ค่อยดี ไม่ดีตรงไหนนะ คลื่นก็ลมสงบดีนี่ กวินเริ่มหงุดหงิด ทันใดนั้น ไฟทั่วทั้งลำเรือก็ดับวูบลง เครื่องปั่นไฟหยุดทำงานอย่างกระทันหัน เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวที่ส่องกระทบผิวน้ำ ความเงียบสงัดที่น่าขนลุกเข้ามาแทนที่ แกรก แกรก เสียงเหมือนมีคนเอาเล็บขูดที่ข้างกราบเรือดังขึ้นมาจากข้างนอก กวินคว้านไฟฉายส่องลงไปที่ผิวน้ำ เขาไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิด แต่ริลดากลับกรีดร้องแล้วชี้ไปที่อีกฝั่งของเรือ นั่นใคร ใครยืนอยู่ที่หัวเรือ ที่หัวเรือมีเงาตะคุ่มของคนสามคน ยืนนิ่งไม่ไหวติ่ง เป็นผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน และเด็กเล็กอีกหนึ่งคน ณคมถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะยอมเปิดปากเล่าความจริงว่า ผมเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเรือลำนี้ เจ้าของเดิมเป็นเศรษฐีที่ล้มละลาย เขาพาครอบครัวออกทะเล แล้วจับลูกเมียกดน้ำตายในอ่างอาบน้ำห้อง master ก่อนจะผูกสมอเรือถ่วงขาตัวเองกระโดดตามลงไป ไม่มีใครหาศพเจอ คำบอกเล่าของนคมทำให้กวินหน้าซีดเผือด เขาพยายามจะสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่ระบบทุกอย่างตายสนิท วิทยุสื่อสารมีแต่เสียงคลื่นแทรกซ่าที่ฟังดูเหมือนเสียงคนกำลังสำลักน้ำ กลิ่นเหม็นเน่าที่ริลดาเคยได้ยินเริ่มรุนแรงขึ้นจนแทบอาเจียน มันโชยออกมาจากห้องนอน master ปัง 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 เสียงทุบประตูดังสนั่นมาจากห้องนอน master ที่อยู่ชั้นล่าง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น กวินตัดสินใจถือปืนพกที่เตรียมมาเดินลงไปดู โดยมีนักคมถือฉมองตามหลังไป เมื่อเขาเปิดประตูห้อง master ภาพที่เห็นทำให้เข่าอ่อน น้ำทะเลสีดำคล้ำกำลังผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำและอ่างอาบน้ำจนท่วมเจิงนองพื้นห้อง และที่กลางเตียงนอนขนาด king size มีร่างของหญิงสาวและเด็กน้อยในสภาพขึ้นอืด ผิวหนังซีดเผือดและมีเพรียงเกาะตามตัว นั่งจ้องมองพวกเขาด้วยดวงตาที่ถลนออกมา ช่วย ด้วย หนาว เหลือเกิน เสียงแหบพร่าดังออกมาจากร่างที่ไร้ชีวิต วิ่ง ขึ้นไปบนดาดฟ้า นคมตะโกน ทั้งสามคนวิ่งหนีตายขึ้นมาข้างบน แต่พวกเขากลับพบกับเจ้าของเรือตัวจริง ยืนขวางทางอยู่ที่บันได ร่างของชายวัยกลางคนในชุดสูทขาดวิ่น มีโซ่ตรวนและสมอเรือขนาดเล็กผูกติดอยู่ที่ข้อเท้า ร่างกายของเขาบวมเป่งและเปียกโชก จะรีบไปไหนกันนะ อยู่เป็นเพื่อนพวกเราสักหน่อยสิ ผีเจ้าของเรือพุ่งเข้าหากวิน นคมใช้ฉมองแทงสวนเข้าไป แต่ฉมองกลับทะลุร่างนั้นเหมือนแทงอากาศ ผีร้ายคว้าคอกวินแล้วลากเขาไปที่กราบเรือ พยายามจะกดหัวเขาลงไปในทะเล รินลดา ตัดเชือกแพยาง นคมตะโกนสั่งรินลดาที่กำลังสติแตก รินลดาได้สติ รีบวิ่งไปที่แพยางชูชีพ แล้วกระตุกเชือกให้มันพองตัว นคมกระโดดเข้าไปช่วยกวิน ยื้อหยุดฉุดกระชากกับวิญญาณร้าย จนในที่สุดนคมตัดสินใจเสียสละตัวเอง แกกอดรัดร่างของผีเจ้าของเรือไว้แน่นจมงาม แล้วทิ้งตัวลงไปในทะเลพร้อมกัน ตูม กวินหลุดจากการเกาะกลุ่ม เขารีบตะเกียบตะกายไปที่แพยางที่รินลดารออยู่ ทั้งคู่กระโดดลงแพยางแล้วรีบพายเรือออกมาจากเรือยอชให้เร็วที่สุด กวินและรินลดาพายเรือออกมาได้สักระยะ พวกเขาหันกลับไปมองดิโอเชียนิกเป็นครั้งสุดท้าย ภาพที่เห็นคือ เรือยอชลำหรูค่อยๆเอียงวูบลง ทั้งที่ท้องเรือไม่ได้รั่ว ไฟบนเรือที่เคยดับกลับสว่างจ้าขึ้นมาอีกครั้ง เผยให้เห็นร่างของครอบครัวผีทั้งสามคน ยืนโบกมือให้พวกเขาอยู่ที่ระเบียงท้ายเรืออย่างช้าๆ ก่อนที่เรือทั้งลำจะจมดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทรหายไปในความมืดมิดตลอดกาล กวินและรินลดาได้รับความช่วยเหลือจากเรือประมงในวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่รอดชีวิตมาได้ แต่เหตุการณ์คืนนั้นได้สร้างบาดแผลในใจที่ไม่มีวันหาย กวินขายทรัพย์สินทุกอย่างที่เกี่ยวกับทะเล และไม่กล้าเข้าใกล้ชายฝั่งอีกตลอดกาล สิ่งที่น่าสยองขวัญที่สุดคือ ทุกครั้งที่ฝนตกหรือมีความชื้นในอากาศ รินลดาจะได้กลิ่นน้ำทะเลขังผสมกลิ่นดอกไม้เน่าๆโชยมาแตะจมูกเสมอ และบางคืน เธอก็ยังเห็นรอยเท้าเปียกๆเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนพื้นห้องน้ำในคอนโดหรูของเธอเองด้วย